สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับ จะพาทุกคนมาถ่ายบล็อกสกรีนนะ ตอนนี้ผมก็อยู่แถวลาดพร้าวนะครับ ผมมายิงฟิล์ม เอาไฟล์ที่ผมออกแบบไว้อะมายิงฟิล์มแถวลาดพร้าวนะ ตอนนี้กำลังจะขับรถกลับแล้ว ได้ฟิล์มไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็คงจะถ่ายบล็อกให้ดูแล้วกันนะครับ กระบวนการขั้นตอนอะไรที่ผมก็กำลังฝึกหัดทำแล้วก็ ผมทำไปบ้างแล้วแหละทำได้โอเคแล้ว อันนี้ก็เลยจะคิดว่าไหนๆก็จะได้ทำอีกอันนึงแหละ เป็นงานจริงนะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้รู้แล้วกัน ว่าขั้นตอนการถ่ายบล็อกสกรีนประมาณไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่โกดังผมแล้วกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่โกดังของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการถ่ายบล็อกให้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวแชร์ประสบการณ์การถ่ายบล็อกให้ดูแล้วกัน จะทำให้ดูนะครับ ต่อไปก็มาดูอุปกรณ์ก่อน หลังจากที่เราได้ฟิล์มมาแล้วนะครับ ไปพิมพ์ฟิล์มมา ยิงฟิล์มมาแบบนี้แล้วนะ เรามาดูอุปกรณ์กันว่าใช้อะไรนะครับ ในการถ่ายบล็อกบ้างนะครับ เราใช้บล็อกสกรีนนะครับ อันนี้สั่งสำเร็จรูปมานะ เนี่ยมีราคาอยู่ ไม่ไม่รู้ราคาหรือเบอร์นะครับ เนี่ย เราสั่งสำเร็จรูปมานะครับ จำราคาไม่ได้ ก็จะมีบล็อกสกรีน กาวนะครับ กาวอัดบล็อก อันนี้ผสมแล้ว ในในชุดกาวอัดบล็อกก็จะมีกาวแล้วก็น้ำยาไวแสงนะครับ อันนี้คือผสมไว้แล้วนะ อันนี้รางปาดนะครับ รางรางปาดกาว รางปาดกาวนะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เราจะมีตู้ถ่ายบล็อกนะ มาดูตู้ถ่ายบล็อก เห็นไหมนี่ตู้ถ่ายบล็อกนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู เริ่มจากเราจะปาด ปาดกาวลงในบล็อกสกรีนก่อนนะครับ เราต้องทำความสะอาดเขาสักนิดนึงนะฮะเราจะใช้ไดร์เป่าผมนะ เป่าฝุ่นออกนะครับ อันนี้เราเราจะเปิดแสง แสงสีออกสีเหลืองๆนะครับ แสงนวลๆนะ เปิดไฟแสงนวลๆนะครับ นี่เป็นหลอดไฟแสงนวลๆนะครับ เพื่อตัดแสงข้างนอกออก เรียกว่าตัดแสง ตัดแสงขาวจากภายนอกอะ่ะ พยายามอย่าให้มัน อย่าให้มันเป็นแสง อย่าให้มันมีแสงเยอะครับ แสงสีขาวอะ่ะ มันจะทำให้กาวเราแห้งไว นี่ประมาณนี้แล้ว ทีนี้ อันต่อไปนะครับเราก็จะเอากาวเทลงรางปาดนี้ กาวนี่เราผสมแล้วเราก็จะเก็บไว้ใน ในกล่องของมันนะ กาวเนี่ยเราจะเก็บไว้ในกล่องอย่างดีเลยนะครับ เพื่อไม่ไม่ให้มันโดนแสง เราจะไม่ให้มันโดนแสงนะ โอ้แห้งแล้ว ใช่ไหมเนี่ย ลองเปิดฝาก่อน เรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่าแห้งหรือเปล่านะกาว คือหมุนไม่ได้อะ หมุนไม่ได้เลย นี่ไงกาวมันติดขอบนี่ เดี๋ยวเอาใหม่เรา เราหาวิธีเก็บใหม่ เห็นไหมกาวมันแห้งติดขอบมันเลยหมุนไม่ได้ อ่ะเท เทเขาลงนี้ก่อน ปึ๊บนี่เลย ปิดฝาไว้ นี้เราก็จะ ทีนี้เราจะเอากาวมาปาดใส่บล็อกนี้นะครับ เลอะเทอะ ขออนุญาตล้างเช็ด ไม่ชอบเลยอะเลอะเทอะอย่างเงี้ย เช็ดก่อน โอเค มา เรามาเริ่ม ปาดกาวกันนะ ปื๊ดนี่ เห็นไหม ปาดลงไปเลยสักสี่ห้ารอบนะครับปาดอย่างนี้ ก็ด้านหลัง ปาดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ยกนี้ให้กาวมันไหลลงไป ให้กาวมันไหลลงไป ชึบ มานี้ ทีนี้เราก็จะเก็บกาวแล้วนะครับ ชึบนี่เก็บ เก็บ เก็บ เก็บอย่างนี้นะ เอาไปเก็บด้านในนะครับ เก็บ นี่ เก็บ เก็บอ่าถ้ามันถ้ามันยังไม่ละเอียดเราก็ปาดอีก ปาดอีกทีนึงจืด นะฮะ น่าจะเป็นที่ด้านนอกนะ เห็นเห็นแล้วนี่มันมันยังไม่ทั่วแล้วก็ปาดซ้ำนะ ค่อยทำก็ได้ ก็เก็บกาว ปิ้ง เก็บสี เก็บกาว เก็บกาวไม่ใช่เก็บสี เก็บกาว อืม น่าจะได้แล้วประมาณนี้ อืม เก็บฝั่งนี้ อืม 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 โอเค เดี๋ยวเก็บกาวก่อน เก็บกาวนี้ เอาไว้ใช้งานอื่นต่อ เอาไปล้าง นี่ก็ใส่กระปุกไว้ นะ ไม่ให้มันโดนแสงแดด ทีนี้บล็อกนี้เราก็จะเอาไดร์เป่าผมมาเป่าให้มันแห้งนะ จะเป่าให้แห้งทั้งสองด้านเลยนะ เอา ถ้าเอากระดาษเช็ดก็ได้นะครับ ถ้ามันเลอะมาก ก็เป่าให้มันแห้งทั้งสองด้านเลยนะครับ นะก็ด้านใน พลิกมาเป่าด้านใน เนี่ยเอามือลูบๆดูนะครับ ถ้าเป่าแล้วเอามือลูบๆดูเงี้ย มันจะไม่ติดมือนะ เนี่ยลูบๆดูนะครับ แตะแตะนิดเดียวนะครับ ลูบๆดูนิดเดียว ให้มันแห้งสนิทเลยนะครับ ไดร์เป่าผมนะ ก็ให้แห้งสนิทเลยนะครับ ชึบเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาบล็อกที่ทากาวแล้วอัดกาวแล้วไป ไปฉายแสงนะครับ เพื่อให้มันออกตามลายนะ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น ขั้นตอนของการ ถ่ายแบบลงไปในบล็อกแล้วนะครับ ทีนี้เราจะใช้ตู้ฉายแสงนี้นะ ตู้ฉายของผมมันจะ เปิดแสงสีส้มได้นะครับ เปิดแสงสีส้มแบบนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ เล็งตำแหน่งนะ เล็งตำแหน่งของ ของเอ่อตัวแบบนะครับ กับตัวบล็อก เดี๋ยวผมจะเอา เทปกาวใสๆนะครับ แปะไว้ สักนิดหนึ่ง เพื่อไม่ให้เขาขยับนะครับ อ่ะ นี่เราก็เอาบล็อกลงไป ขั้นตอนนี้เราจะมองเห็นนะ มองเห็นแบบอยู่ มองเห็นรอยอยู่นะครับ นี่มองเห็นอยู่ เราก็เลือกตำแหน่งว่าเราจะเอาตรงไหนนะ ผมก็จะเอาตรงนี้แล้วกัน เพราะว่า เรา mark ไว้อยู่ เรา mark ขอบไว้อยู่นะครับ แล้วทีนี้ ผมก็จะมีแผ่นกระจกนี่นะครับ มาวางทับแบบ ทับบล็อกลงไป เพื่อว่าให้มัน ให้ให้ตัวผ้าไอตัวกาวที่เราเคลือบกาวไว้อะ มันสนิทกับ มันสนิทกับ ตัวตัวแบบนะครับ ที่เราจะฉายแสงขึ้นมานะ คือมันจะชัดแบบนี้เลยนะทุกคน ถ้าถ้าเราไม่กดลงไปเนี่ย มันจะไม่ค่อยชัดนะ แต่ถ้าเรา กดเขาลงไปเนี่ย ตัวแบบ ตัวฟิล์มกับตัว บล็อกอะ่ะ มันจะสนิทกัน แล้วทีนี้มันจะชัดอย่างนี้เลย เวลาเรา ฉายแสงขึ้นมา เวลาเราเอาบล็อกไปล้างอ่ะ มันก็จะชัดอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาอะไรหนักๆมาทับตรงกระจกนี้ไว้แล้วกัน นะฮะ ผมจะหาอะไรหนักๆมาทับกระจกไว้ นี่ฮะก็จะเป็นกระป๋องสี อ่ะผมก็จะทาไว้อืม ใส่สักสองนะครับ กระป๋องหนึ่งก็ประมาณเกือบโลนะ พอใช้ไม่เยอะ ก็จะมาทับไว้อย่างนี้ นะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยถ้าเราส่องดูตรงเนี้ยมันจะเห็นแบบ ชัดๆเลยนะครับชัด ชัดทั้ง ตัวอักษรมันจะชัดนะ อ่ามันจะไม่มีแบบเบลอๆนะครับคือมันจะแนบสนิทแล้วมันจะชัดนะ ทีนี้เราก็จะเปิดตู้ฉายแสงประมาณสองนาที นะฮะเราจะเปิดไฟฉายแสงประมาณสองนาทีนะ โอเคแล้วผมจะเริ่มเลยนะตู้ผมมันจะ มันจะสามารถตั้งเวลาได้ผมตั้งไว้ที่สองนาทีนะครับ นี่ เอาเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เห็นไหม แสงมันจะขาวขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณสองนาที อ่ะ ครบเวลาแล้วนะครับเราก็จะเอา บล็อกของเราไปล้างน้ำออกนะครับ ชึบ เราก็จะเอาบล็อกของเราไปล้างน้ำนะ ไปเดี๋ยวเราไปล้างกันเลยครับ ปล่อยไว้นานเดี๋ยวมันจะแห้ง นะ นี่ ผม โอเค ใครมีอ่างน้ำก็แช่ได้นะครับ แช่ลงในอ่างน้ำได้ ถ้าใครไม่มีอ่างเราก็ฉีดน้ำไว้แบบนี้ก็ได้ครับ ใครมีหัวฝักบัวก็ใช้หัวฝักบัวนะ ผมก็จะฉีดน้ำเข้าไปอย่างนี้แหละครับ ไหมเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนแล้วนะครับ ตัวกาวก็จะหลุดออกมาแล้ว ก็ประมาณนี้นะ การถ่ายบล็อกก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม ด้านหน้าด้านหลัง นะครับ อันเนี้ยเราก็จะไปทำให้บล็อกมันแห้งนะครับ โดยการจะไม่จะไปตากแดดหรือว่าจะไป เอ่อเป่าให้แห้งหรือเข้าตู้อบอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่ว่าใครมี ใครใครมีอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ ก็ใช้ได้เลย นี่ก็เป็นการถ่ายบล็อกนะ วิธีการถ่ายบล็อกก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าถ่ายออกมาแล้วเอ้ยมันไม่คมไม่ชัดไม่สวยอะไรเงี้ย เราก็จะใช้ไอ้ไฮเตอร์นะ ผมก็จะมีไฮเตอร์เนี่ย สามารถล้างกาวออกได้นะครับ ล้างกาวออกไปแล้วก็ไปทำให้มันแห้งแล้วก็เอามาอัดใหม่แค่นั้นเองนะทำใหม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะการถ่ายบล็อกสกรีนนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น เป็นงานบล็อกสกรีนถุงบรรจุขนมนะฮะ ใครสนใจที่จะให้ผมสกรีนให้ก็ทักเข้ามาได้นะ หรือจะให้ผมถ่ายบล็อกให้ก็ ก็ได้นะครับ ก็ยินดีนะครับ ราคาต่อบล็อกก็พันห้านะ ก็จะแพงหน่อย แต่ถ้าใครสะดวกถ่ายเองก็อย่างเงี้ยครับ ซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรมาถ่ายเองได้ครับ ไม่ยาก โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ขั้นตอนการถ่ายบล็อกสกรีนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรที่เป็นเกร็ดความรู้ที่ในการทำงานของผม เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ